เคล็ดลับการจัดกระเป๋าเดินทาง
โหเคล็ดลับเลยวะ ทีละเว็บไหมมึง
เปิดเผื่อไว้
นะ โห มันเป็น list เลยว่ะ
อันแรก หัวปลั๊ก Universal
คืออะไรวะ
แล้วอันนี้แม่ง Universal ยังวะ มึงดูเป็นหรือไง หนังสือเดินทาง
ตีนกู มึงก็หลบสิ
อะไร
เด๋อสัตว์
เอาก็กูถ่ายไว้ตั้งแต่ก่อนแม่กูเสียป่าวะ
น้องซู
ก็กูนี่แหละกู
โอเค โอ้ยมึง
เอาไปเก็บ เสร็จแล้วไง
จะได้ไม่ยับไง ไม่เอาขอสำรวจหน่อย กูยังไม่มีเลย
ว่านหางจระเข้ แดดเผางี้มั้งไม่รู้ USB hub ชาร์จนู่นนี่นั่น
โยนมา
อย่างเน่า ถุงซิปล็อก กูซื้อไว้ไหนวะ สองซ้าย
เชี่ย
กุญแจล็อกแบบรหัสระบบ TSA
ไหน
ไม่เห็นบอกอะไรเลย
มึงก็แค่เปิดหาอีกอันนึง กูก็ไม่รู้จัก มันอ่านทัสซ่าเปล่า
ซาพอง
อ๋อ
ทิชชู่เปียก
สำคัญมากนะครับ
อ๋อ ทิชชู่จะทำให้คุณสากตูดว่ะ